วันนี้เอาลอบมาใส่อีกแล้วครับ จักสิคือบ่คือเนาะ มันระบายน้ำออก น้ำก็ไหลบ่ล่วงปานใดดอก ไหลยังไหลพอกระเทินเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็ใส่ไว้ครับ ใส่ไว้เพื่อได้ เพื่อถืกปลาเนาะ น้ำมันก็ไหลอยู่ ไหลลิดๆๆๆ นะครับ แล้วก็จะใส่ไว้พอเป็นอันนี้ไป ถูกก็ดีไปนะครับ เพราะว่าหาอยู่หากินตามประสาบ้านเรา ใส่ก็เราก็จะปงไว้อย่างนี้เลยนะครับผม ปงไว้ง่ายๆ ลัดทางน้ำทางปลานะครับ ก็เราก็จะเอาอะไรอุดไว้กันปลามันออก ต้องอุดข้างไว้ด้วย อุดด้านข้างไว้ เพราะว่าปลามันจะได้ไม่ดูดไปนะครับ ปลาจะได้ไม่ดูดไป เฮ็ดมือเดียว เดี๋ยวค่อยตั้งหลักดีๆ ใส่กันไว้ซื่อๆ ดอกครับ เพื่อบัดทาปลามันลง บางทีกันไว้ เผื่อปลาดุกลงก็อาญะนะครับ เต็มรอบเนาะ นี่แหละ เฮ็ดไว้เพราะปันว่านะครับ คนบ่หมานนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยหมานนะครับ ใครเคยดูคลิปผมก็จะรู้ ส่วนมากผมจะถูกแต่งูนะครับ ผมเป็นคนที่ใส่ทำบาปไม่ค่อยขึ้นนะครับ ส่วนมากจะถูกแต่งูกับกะปูนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปผมจะรู้นะครับผม ว่าผมคนหมานหรือไม่หมาน <laughs> ผมก็จะเต็งไว้เลยนะครับ เอาอันนี้เต็งไว้นะครับ ก็เต็งไว้หมดแหละ ไม่ให้ใครเขาเห็น เขาก็จะได้ไม่รู้ เนี่ย เราก็ใส่ไว้ พอกระเทินไปซื่อๆ ใส่ไว้ มาจ้า มาจ้า น้องปลาทางนี้นะจ้า ทางเข้านะจ้า ใส่ สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ข้าวสวยงาม